ชี้น็อตเลยน็อตล็อกสายพานชี้เบอร์สิบสี่สองตัว
นี่ครับ
หนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
สอง แล้วก็เบอร์สิบสองตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
เออแล้วตัวตั้งตั้งยัง
ตัวตั้งยังครับ
ตั้งตัวตั้งก่อนเอาอันนี้เก็บก่อน เออพลาสติกแน่นเข้ายัง อันนี้แน่นแล้วเนาะ ไอ้น็อตในชาร์จล็อกแน่นแล้วเนาะ เออเอา เอาก็ต่อสั้นก็ได้ เออสูตรนี้ก็ได้เอามา สูตรเดิมมา เดี๋ยวถ่ายหลักฐานไว้หน่อยเผื่อเจ้าของรถมีปัญหา ถ่ายคลิปไปหน่อยไปอยู่ฝั่งนู้น
เสียบเข้าก่อนเลย
ใส่ข้างล่าง ไม่เอามือหนึ่งจับอันนี้ไว้ด้วยไอ้เพ่งไปจับเลย เอออย่าให้โดนสีรถเขา จับไว้ เองปล่อยเลยเอา อย่างนั้นเนี่ยยาวไป ให้มันถึงเลย สายพานเขาล็อกแน่นแล้วมันต้องไปโยกหรอกเออ เห็นเขาบอกว่าถ้าถ่ายคลิปโดนหน้าเจ้าของมีการฟ้องได้เดี๋ยวถ่ายก่อน ถ่ายเจ้าของรถด้วยเดี๋ยว เห็นว่าถ้าถ่ายรูปเจ้าของรถลง YouTube ของรถฟ้องได้เขาว่าอย่างนั้น เลยลองสักหน่อยวันนี้ ภาษีไม่ขาด เออเป๊ะเลย บอกแล้ว ตอนเรียนหนังสือไม่ค่อยอยากเรียนเห็นไหม ผลสุดท้ายต้องมาโรงเรียนทุกวัน เออเนี่ย ตอนค่อยเรียนไม่อยากเรียนนี่มาตรงนี้เราต้องมาโรงเรียนทุกวัน นั่นยัง ยาวดิช้ายาวๆเออ เปลี่ยนหม้อน้ำครับเออ หม้อน้ำสายพานเปลี่ยนให้หมด เออช่างคนเก่าใส่สายพานไม่ดีทำให้สายพานเครื่องขาด ห้ามถามว่าอูไหนนะ มีเรื่องแน่ โอ้หม้อน้ำผุ ยิงหม้อน้ำไม่น่าเสีย ใช้มาแค่ยี่สิบปีเอง เอ้ย ขาด
ไหลเข้าบนเลยครับ
เดี๋ยวใจเย็นดิวิเคราะห์ก่อน มีบางคนบอกให้ล้างเอาโหพี่เอ้ย ใช้มายี่สิบปีเราจะให้ล้างล้างทำไม